بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ให้ความเมตตาของพระองค์แก่พวกเรานะครับให้พวกเรานั้นสามารถที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนด้วยความสะดวกด้วยความง่ายดายด้วยกับความเมตตาและความโปรดปรานของพระองค์นะครับฉะนั้นค่ำคืนนี้เราได้เข้าสู่ช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนกันเป็นทางการแล้วนะครับฉะนั้นค่ำคืนต่อจากนี้คือค่ำคืนที่มีความประเสริฐมากที่สุดในรอบปี ไม่มีค่ำคืนใดในรอบปีสามร้อยหกสิบกว่าวันเนี่ยจะมีคืนที่ประเสริฐมากไปกว่าช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนี้ โดยเหตุนี้เราจึงสังเกตได้จากการปฏิบัติอิบาดะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เราจะพบเห็นว่าท่านรอซูลนั้นปฏิบัติอิบาดะห์อย่างมากมากกว่าช่วงอื่นๆของเดือนรอมฎอน ดังรายงานหะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านได้เล่าบอกว่านางได้เล่าบอกว่า كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะขมักเขม้นนะครับแปลว่าจะทำอิบาดะห์อย่างมากในช่วงสิบคืนสุดท้ายหมายถึงช่วงเวลากลางคืนใช่ไหมครับมากกว่าช่วงอื่นๆของเดือนรอมฎอนหมายความว่าผ่านมาก่อนหน้านี้ยี่สิบคืนท่านรอซูลทำอิบาดะห์ไหมทำแต่ในช่วงสิบคืนสุดท้ายจะทำมากกว่าช่วงยี่สิบคืนแรก ในอีกรายงานหนึ่งท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮานางได้เล่าบอกว่า กานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาดะคอลัลอัชรุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเวลาที่เข้าสู่ช่วงสิบคืนสุดท้ายชัดดะมิซะรอฮู ท่านรอซูลจะทำอะไรพี่น้องชัดดะชัดดะแปลว่า รัดให้แน่น ประโยคนี้เนี่ยมีความหมายสองอย่างที่บรรดาอุลามะอธิบายความหมายแรกหมายความว่าท่านรอซูลจะมัดผ้าสรงหรือผ้า ช่วงล่างที่ใส่เนี่ยจะเป็นผ้าสรงจะเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ด้านล่างเนี่ยรอซูลจะมัดให้แน่นคำว่ามัดให้แน่นในที่นี้หมายความว่าความหมายที่หนึ่งคือท่านรอซูลจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับภรรยาแปลว่าจะไม่หลับนอนกับภรรยาในช่วงสิบคืนสุดท้าย อีกความหมายหนึ่งชัดดะมิซะรอฮูแปลว่าท่านรอซูลจะขมักเขม้นทำอิบาดะห์อย่างมากชัดดะหมายความว่ายัดดะแปลว่าทำอิบาดะห์ในช่วงสิบคืนสุดท้ายอย่างมากโดยที่ท่านรอซูลจะอะฮยาไลละฮูทำให้ค่ำคืนนั้นมีชีวิต ทำให้ค่ำคืนมีชีวิตไม่ได้แปลว่าเปิดไฟแล้วก็ ทำกิจกรรมกันสนุกสนานเหมือนเวลากลางวันไม่ใช่พี่น้องแต่ในที่นี้หมายความว่าทำให้มีชีวิตชีวาเหมือนเวลากลางวันนั่นคือการปฏิบัติอิบาดะห์ รอซูลทำอิบาดะห์ในช่วงเวลากลางคืนอย่างมาก โดยที่ท่านรอซูลไอกอฎออะฮละฮูจะปลุกภรรยาด้วย จะปลุกคนในครอบครัวด้วยใช่ไหมครับไม่ได้แปลว่าลุกขึ้นมาละหมาดเพียงคนเดียวหรือทำอิบาดะห์เพียงลำพังแต่จะปลุกคนในครอบครัวให้ลุกขึ้นมาทำอิบาดะห์ด้วยเพราะอะไรพี่น้อง ทำไมถึงเป็นช่วงสิบคืนสุดท้ายเรื่องนี้เรารู้กันอยู่แก่ใจเรารู้ ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะในช่วงสิบคืนสุดท้ายมีคืนไลลาตุลกอดรคืนเดียว สิบคืนน่ะมีอยู่คืนเดียวถ้าหากว่าเดือนนั้นมียี่สิบเก้า วันล่ะก็แปลว่าในเก้าคืนน่ะมีอยู่คืนเดียว ทำไมพี่น้องคืนไลลาตุลกอดรอัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาอินนาอันซัลนาฮูฟีฟีไลลาติลกอดรแท้ที่จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนไลลาตุลกอดรคืนไลลาตุลกอดรแปลว่าคืนแห่งการกำหนด ไลลาแปลว่าค่ำคืนอัลกอดรหรืออัลกอดัรแปลว่าการกำหนดในค่ำคืนนั้นอัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาสองอัลลอฮฺตะอาลาทรงจดบันทึกเรื่องราวทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในรอบปีเป็นการจดบันทึกประจำปีในค่ำคืนนั้นโดยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าตะนัซซะลุลมะลาอิกะตุวัรรูฮุฟีฮาในค่ำคืนนั้นบรรดามาลาอิกะฮ์จะทยอยกันลงมาจากฟากฟ้า ใช่ไหมครับแต่นัซซะละแปลว่าลงมาเรื่อยๆทยอยกันลงมาและอัลรูฮ์ก็จะลงมาใครคืออัลรูฮ์ ญิบรีลอะลัยฮิสสลามญิบรีลไม่ใช่มาลาอิกะฮ์หรือ ญิบรีลเป็นหนึ่งจากบรรดามาลาอิกะฮ์แต่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวถึงญิบรีลเป็นการเฉพาะเพราะญิบรีลเป็นมาลาอิกะฮ์ที่ประเสริฐที่สุดใช่ไหมครับมีเกียรติสูงส่งที่สุดใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกอะไรพี่น้องแต่นัซลุมาลาอิกะตุวะรูฟีบิอิซนิร็อบบิฮิมมินกุลลิอัมรินนะครับในค่ำคืนนั้นจะมีการจดบันทึกเรื่องราวทุกอย่างกิจการทุกอย่างมาลาอิกะฮ์ลงมาก็ลงมาตามคำบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหตุการณ์ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในรอบปีถูกบันทึกในค่ำคืนนั้นและค่ำคืนนั้นจะมีแต่ความปลอดภัยสลามแปลว่าอะไรปลอดภัยผาสุกจนกระทั่งถึงเวลารุ่งอรุณด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ขมักเขม้นทำอิบาดะห์ในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนมากกว่าช่วงอื่นๆของเดือนรอมฎอนนะครับด้วยเหตุนี้หนึ่งจากการงานที่เราควรจะต้องกระทำให้มากในช่วงสิบคืนสุดท้ายมีด้วยกันดังต่อไปนี้หนึ่งละหมาด ละหมาดอะไร ละหมาดในยามค่ำคืน จะละหมาดช่วงต้นของเวลากลางคืนจะละหมาดช่วงกลางของเวลากลางคืนหรือจะละหมาดในช่วงท้ายของเวลากลางคืนพระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่ามันกามะไลลาตัลกอดริ ใครก็ตามที่ลุก ลุกทำอะไร ลุกขึ้นมาละหมาดลุกขึ้นมาอิบาดะห์ในค่ำคืนอัลกอดัรแปลว่าลุกขึ้นมาทำอิบาดะห์ตรงกับค่ำคืนนั้นละหมาดตรงกับคืนไลลาตุลกอดรอีมานันวะฮติซาบันโดยที่เขามีอีมานอีมานแปลว่าอะไรเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺตะอาลาใช้นะรอซูลใช้นะนี่คือความดีงามนะนี่คือความประเสริฐนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องขวนขวายนะวะฮติซาบันและก็หวังรางวัลด้วยอยากจะได้รับรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาสัญญาอะไรพี่น้องกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบีอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างความผิดที่แล้วมาให้แก่เราฉะนั้นโดยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ปกปิดเอาไว้ว่าคืนไลลาตุลกัดรนั้นคือค่ำคืนใดแปลว่าในแต่ละปีคืนไลลาตุลกัดรจะสลับหมุนเวียนกันไปไม่ได้เจาะจงอยู่เพียงแค่คืนใดคืนหนึ่งแต่จะอยู่ในช่วงสิบคืนสุดท้ายและส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงวันขี้ของสิบคืนสุดท้ายนั่นเองฉะนั้นเราควรจะต้องลุกขึ้นมาปฏิบัติอิบาดะห์นั่นหมายความว่าหากว่าเราลุกขึ้นมาทุกคืน เราจะต้องไม่พลาดไลลาตุลกัดรอย่างแน่นอนอินชาอัลลอฮ์สองการอ่านอัลกุรอานเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่ารอมฎอนคือเดือนแห่งอัลกุรอานฉะนั้นเวลาที่เราอ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนเราควรที่จะต้องอ่านด้วยการ พินิจพิจารณาและใคร่ครวญถึงความหมายเพื่อที่เราจะได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานให้มากโดยเหตุนี้เหมือนที่เราได้เรียนกันมาในตอนต้นของเดือนรอมฎอนว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพบเจอกับญิบรีลในทุกๆค่ำคืนของเดือนรอมฎอนและได้มีการทบทวนอัลกุรอานกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามโดยเหตุนี้นี่เป็นสิบคืนสุดท้ายแล้วเราควรจะใช้ประโยชน์กับอัลกุรอานให้มากอ่านและใคร่ครวญสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ประการที่สามอิอติกาฟ อิอติกาฟคือการประจำอยู่ในมัสยิดโดยการเจตนาโดยการตั้งมั่นว่าจะทำอิบาดะห์อยู่ในมัสยิดอ่านอัลกุรอานละหมาดซิกรุลลอฮ์ทำในสิ่งที่ดีเรียนรู้ในเรื่องที่ดีงามหรือพูดคุยในเรื่องที่เป็นประโยชน์ฉะนั้นนี่คือการอิอติกาฟนี่หนึ่งในอิบาดะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกระทำในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนดังรายงานหะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่าว่าการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะอ์ตะกิฟุลอัชรันอาวาคิรมินรอมฎอนฮัตตาตะวัฟฟาฮุลลอฮ์ซุมมะอ์ตะกะฟะอัซวาจุฮุมินบะอดิท่านรอซูลนั้นเวลาเข้าสู่สู่ช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนท่านรอซูลจะอิอติกาฟจะประจำอยู่ในมัสยิดจนกระทั่งถึงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาเอาชีวิตไปแปลว่าในทุกๆปีของเดือนรอมฎอนจนกระทั่งเมื่อท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยบรรดาภรรยาก็ได้ปฏิบัติตามแบบอย่างนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการอิอติกาฟจะใช้ไม่ได้ นอกจากการพำนักอยู่ในมัสยิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่บ้านแล้วบอกยะติกาฟที่บ้านไม่ได้ยะติกาฟต้องที่มัสยิดประการที่สี่การขอดุอาเราสามารถจะขอดุอาได้ตลอดพี่น้องแต่การขอดุอาในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนั่นเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับการที่ดุอาของเราจะถูกตอบรับมากที่สุดเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอินนะฟิลไลลิละซาอะตันท่านรอซูลบอกในช่วงเวลากลางคืนนั้นจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งลายูวาฟิกุฮารจุลุนมุสลิมุนไม่มีมุสลิมคนใดที่เขาได้ขอดุอาตรงกับช่วงเวลานั้นยัสอาลุลลอฮะค็อยรันมินัดดุนยามินอัมริดดุนยาวัลอาคิเราะห์ไม่ว่าเขาจะขอสิ่งใดก็ตามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นสิ่งที่ดีงามในดุนยาหรือในอาคิเราะห์อิลลาอาตอฮุอียาฮุเว้นแต่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานสิ่งนั้นให้แก่บ่าวคนนั้นวะซาลิกะกุลละไลละตินและนั่นก็มีอยู่ทุกๆค่ำคืนฉะนั้นสิบคืนสุดท้ายเราลุกอยู่แล้วเราตื่นอยู่แล้วและเราก็ควรจะต้องขอดุอาให้มากๆโดยเหตุนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านรอซูลได้สอนท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮานางได้ถามท่านรอซูลบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์อะรออัยตะอินวาฟักตุไลละตัลกัดริมาอะดอูท่านรอซูลหากว่าฉันได้รับความช่วยเหลือให้ฉันนั้นได้พบเจอหรือได้ลุกขึ้นมาหรือได้ปฏิบัติอิบาดะห์ตรงกับค่ำคืนไลละตุลกัดรฉันจะขออะไร ถามว่าอะไรฉันจะขออะไรจะขอดุอาว่าอย่างไรถามท่านรอซูลแม้กระทั่งดุอาที่ควรจะขอนะรอซูลจึงสอนบอกว่าตะกูลีนอาอิชะเอ๋ยขอแบบนี้นะอัลลอฮุมะอินนะกะ อาฟูวุน ตุฮิบบุลอาฟวะ ฟะอฟุอันนีสามประโยคพี่น้องอัลลอฮุมมะโอ้อัลลอฮ์อินนะกะแท้จริงพระองค์ อาฟูวุน อัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูวุนแท้ที่จริงพระองค์คือผู้ทรงอภัยอภัยแปลว่า ความผิดที่เราทำนั้นหนึ่งพระองค์ไม่เอาโทษสองพระองค์ลบความผิดนั้นสามปิดบังเอาไว้ไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ฉะนั้นอัลอาฟูหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ทรงอภัยตุฮิบบุลอาฟวะและพระองค์ก็ทรงรักการให้อภัยฟะฟูอันนีขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดฉะนั้นดุอาบทนี้ง่ายพี่น้อง อัลลอฮุมมะ อัลลอฮุมมะเราท่องได้อยู่แล้วอัลลอฮุมมะอินนะกะ อาฟูวุนเห็นไหมครับอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูวุนตุฮิบบุลอาฟวะ ฟะฟูอันนีนะครับฉะนั้นดุอาบทนี้เราควรที่จะให้ติดปากของเราอยู่ตลอดเวลาในช่วงสิบวันสุดท้ายหรือสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับและประการสุดท้ายนั่นก็คือการทำซอดะกอฮ์เพราะซอดะกอฮ์ในเดือนรอมฎอนเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับภาคผลมากที่สุดโดยเฉพาะในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนดังที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนช่วงต้นของเดือนรอมฎอนว่าท่านรอซูลเป็นคนที่ใจบุญอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนนั่นก็เพราะว่าหนึ่งท่านรอซูลได้พบเจอกับญิบรีลทุกค่ำคืนทำให้ท่านรอซูลมีความสุขมีความปิติมีความยินดีทำให้รอซูลเป็นคนที่ใจบุญสุนทานถึงขนาดที่ให้โดยที่คนไม่ต้องเอ่ยปากขอประการที่สองนั่นก็เพราะการที่ท่านรอซูลได้อยู่กับอัลกุรอานได้ทบทวนอัลกุรอานกับญิบรีลอะลัยฮิสสลามในทุกๆค่ำคืนฉะนั้นหากว่าเราได้ทำซอดาเกาะห์ในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพี่น้องคิดดู ความดีงามในเดือนรอมฎอนในสิบคืนสุดท้ายในคืนไลลาตุลกอดร์หนึ่งคืนนะ เหมือนกับการทำความดีนะแปดสิบสามปีกับอีกสี่เดือนรวมเป็นเท่าไหร่ หนึ่งพัน เดือนพี่น้องคิดว่าใครจะอายุแปดสิบสามบ้าง พี่น้องมั่นใจไหมว่าจะอายุแปดสิบสาม และตลอดแปดสิบ แปดสิบสามปีหากพี่น้องอายุแปดสิบสามเนี่ยถามว่าแปดสิบสามปีที่ผ่านมาน่ะทำความดีตลอดแปดสิบสามปีไหม ไม่ ไม่ใช่เลยแต่หากว่าเราลุกขึ้นมาในคืนนั้นแล้วทำความดีตรงกับค่ำคืนนั้นความดีงามความประเสริฐที่จะได้รับเหมือนการทำความดีตลอดแปดสิบสามปีและสี่เดือนฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะหาที่ไหนไม่ได้ฉะนั้นนี่อยู่มีเพียงแค่สิบคืนสุดท้ายแล้วนะแล้วจะหากว่าเดือนนี้มียี่สิบเก้าวัน ก็จะเหลือแค่เก้าคืนสุดท้ายฉะนั้นนี่เป็นเก้าคืนหรือเป็นสิบคืนที่ที่เราควรจะต้องไขว่คว้าและขวนขวายคุณงามความดีให้มากๆและหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานความดีงามให้แก่พวกเราและตอบรับดุอาของพวกเราและการงานที่ดีของพวกเราวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม